ขออนุญาต แค่ที่แค่แค่แค่ ดูกันเบิ่ง บีบแต่อะไรกันนี่สาธุ สวัสดีค่ะพี่น้อง สุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อนเพื่อนจ้าพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนทั้งไก่ทั้งไก่จ้าทั้งต่างประเทศสปปลาวเมืองไทยเฮาจ้า มื้อนี้กำลังเดินทางกลับพิษณุโลกจ้า กลับแล้วจ้ามื้อนี้จะขึ้นน้ำหนาวก่อนพาพี่น้องไปเที่ยวน้ำหนาวก่อนจ้า ชมวิวอยู่น้ำหนาวทางกำลังขึ้นไปจ้าพี่น้อง ชมวิวหมอกงามๆจ้ะพี่น้อง ธรรมชาติธรรมชาติ สายทางเข้าน้ำหนาวจ้า ปลากล้วยข้าเจ้าจ้ะ งามเนาะ อากาศเย็นเนาะ หอดบ้านยายเฒ่าแล้วจ้าพี่น้อง พาลงมาเบิ่งวิว ข้างบ้านยายเฒ่า เสียงแบ่อยู่ใส่เสียงอหย่างเสียงแพะติ ห้องแบ่แบ่อยู่ กล้วยหอมเพิ่น กำลังแก่ สาวโทรมาตั้งแต่รับโทรศัพท์กันจ้ะพี่น้อง เบิ่งยายเฒ่าแล้วปลูกหอม งามงามพี่น้องพาเลาะเบิ่ง ของสวนยาย เฒ่า ย่าเฒ่าลูกสาวนี่แหละแต่ว่าเอิ้นเพิ่นยาย ธรรมชาติของหัวของสวนบ้านๆเฮาเนาะ อยู่น้ำหนาวเขาเจ้าอยู่ แบบ พอเพียงดีเนาะเกษตร ไปเบิ่งเคี้ยหมึกออบแอบที่นี้หมดทุกอย่าง อันนี้ อืมแต่สะอ่อนเนาะ พี่น้องเอ้ยเบิ่งธรรมชาติธรรมชาติอุ้ยอุ้ยเป็นหนองน้ำตัวนี้แหมฝนตก น้ำหงแล้ว ฝนตกเช้าใหม่ๆเด้เนี่ยพี่น้องเอ้ย สวนกล้วยไปทั้งพุ่นกะ สวนทุเรียนสวนนั่นนี่ หญ้า ลูกสาว คุณน่ะกล้วยหอมกำลังเป็นเคี้ย ต้นนี้ยังน่ะตาทั้งนั้นใบใหญ่ๆ อืมสะอ่อนเนาะ กล้วยเป็นเคี้ยเลยงาม น่ะมันจะเคี้ยใหญ่ๆ ปลูกก็ได้กินมืดเนาะทั้งน้ำหนาวเพิ่นอากาศมันดีอากาศเย็น นะเย็นเย็นเด้อพี่น้อง ฝนตกเช้าใหม่ๆฮอด อันนี้เคี้ยหมักออบแอบใส่แกงเห็ดตัวนี้ นี่ไหม นี่พี่น้อง นี่นี่นี่เคี้ยหมักออบแอบใส่แกงเห็ด ใส่แกงเห็ดแซ่บ อันยางเหล่นถ่าลูกเข้าไปในไห้คิงไปเบิ่งคิงไป เพิ่นไปอันนั่น คุณจ๊ะก็น้ำเต็มแล้วคุณ ลองไปเบิ่งดูใกล้ๆดูพี่น้อง พาเบิ่งวิวจ้ะพี่น้อง มาหอดบ้านย้ายแล้วจ้ามัน ชมวิวธรรมชาติซื่อๆดอกจ้าคลิปนี้ยายต่อมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บเป็นบ้านนี้เด้อจ้าเด้อพี่น้องเลย ทั้งคนเก่าคนใหม่ขอขอบคุณหลายๆจ้าที่เขามาติดตามมาชม ยายต่อมจ้า สวัสดีจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า